โอ้ยพี่น้องเฮ็ดบาปข่อยแน่งเนาะ เห็นว่าข่อยมาได้ก็เฮ็ดบาปข่อยแห้งเนาะพี่น้องโอ้ย เอาติดแล้วพี่น้องติดแล้ว โอ้ย รถข่อย กล้องก็สิบ่ได้เบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้อง โอ้ ถือหยังเนาะพี่น้องวันนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับพอกันอีกแล้วครับกับเดี่ยวน้อยซอยเดิม Channel นะครับผม วันนี้พามา อยู่ในดงบักพร้าวพี่น้อง เปียกบักพร้าวเด้พี่น้องนี่ พามาซ่อมรถลูกค้าพี่น้อง ยางแตก โอ้ยพี่น้องรถผมไหมเบิ่งดูรถผมไหม มีแต่ กองบักพร้าว โอ้ยพี่น้องเฮ็ดบาปข่อยแน่งเนาะ เห็นว่าข่อยมาได้ก็เฮ็ดบาปข่อยแห้งเนาะพี่น้องโอ้ย เอาติดแล้วพี่น้องติดแล้ว โอ้ย พี่น้องมีสวนบักพร้าวบ่ได้พี่น้องมึงดิ พี่น้องมึง เปียกบักพร้าวที่เขาปอกเลยพี่น้องทางเขาบัดนี้แคบแคบพี่น้อง โอ้รถข่อย กล้องก็สิบ่ได้เบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้อง โอ้ ถือหยังเนาะพี่น้องวันนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สีรถข่อยว่ามันถลอกแล้วบ่เนาะ พี่น้องนี่ ซอยลึกลับ น้องอันนี้เป็นโรคบักพร้าว กระป๋องบักพร้าวเปิดกำลังเตะตะกร้อพม่าเตะตะกร้ออันนี้เป็น หม่องแช่บักพร้าว ไอ้แช่ให้มันเปียกขาวนะพี่น้องนี่พี่น้อง นี่เอาเบิ่งทางนี้นี่รถลูกค้า โอ้ยพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวผมลงไป อ่าเฮ็ดรถลูกค้าอย่าเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหรอกครับเพราะว่า ลูกค้าเพิ่นบ่สะดวกให้ถ่ายปานใดเนาะครับผมโอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวลงไปซ่อมรถจากข้าวกันเด้อครับผม นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น มืดๆในจักน้อยเด้อครับ โอ้ยมาเปิดประตูไว้ กล่องมันก็สิบ่ชัดเด้อพี่น้อง มันมืดแล้ว นะครับพี่น้อง มันมืดแล้วพี่น้องเบิ่งดงมะพร้าวดิล่ะ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง อ่าพี่น้อง ดงบักพร้าวนี่นะครับดงบักพร้าว มันเป็นโรงงานบักพร้าวเด้อพี่น้องส่งออกประเทศนอกเขาได้มาจาก อ่าสวนเขาก็มาปอกนี่แหละครับอันนี้เป็น แซงมันเอิ่นบ้านเฮาเอิ่นแซงบ้านเขาเอิ่นทลายนะครับอันนี้เป็นเปียกบักพร้าวเด้อพี่น้อง พี่น้องมึงสุดหูสุดตา นี่ครับพี่น้องทางเขาน้อยๆหนึ่งเด้อพี่น้องมึงดิล่ะกองถ่วมหัว โอ้ข่อยสิไปได้บ่ล่ะพ่อใหญ่ ยังทางหน่อย ยัง รถขายผักพี่น้องขายผักให้พม่า เดี๋ยวมาส่งวัวบ่หงพี่น้องนี่ครับ นี่แหละพี่น้องชีวิตแต่ละมือแต่ละเว้น ช่วงนี้ก็สิบ่ได้คอยอัพคลิปลงเด้อพี่น้องโดนๆสองสามมื้อเที่ยนึงก็ยังไม่ได้อัด จังฮอดใจแล้วล่ะบางหัน โดนๆก็สิได้อัดทีหนึ่งนะครับนี่แหละครับพี่น้องยากงานหลายก็อยากเห็นให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นี่ผมก็สละเวลา อยากเห็นให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับอันนี้ก็สิออกแล้วเด้อพี่น้อง นี่เป็นสวนมะพร้าวเอ้ยสวน สวนเปียกมะพร้าวว่าเป็นสวนนี่เป็นที่ทิ้งเปลือกมะพร้าวนะฮะพี่น้อง โอ้คนบอกข่อยไหม <laughs> สุดยอดแท้วะ นี่แหละพี่น้องอันนี้ก็ เสียวแม่แรงขึ้นรถคันนี้นะครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวเอาขออนุญาตไปเอาแม่แรงลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องกะ เอาของลงเสร็จสับเรียบร้อยอันนี้ก็สิกลับบ้านเฮาเลยนะครับเอาของลงอีกคันหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเป็นโรงมะพร้าว เขาก็สิปอกมะพร้าวนะครับปอกมะพร้าวแล้วก็ สิเอาเปลือกพวกนี้มันย่อยสลายมันก็สิทิ่มเองก็สิย่อยสลายแล้วนะครับพี่น้องอ่า ก็ นี่แหละถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ้งนะครับพี่น้องอันนี้ก็ออกนอกสถานที่นะครับ นี่พี่น้องถึงเย็นมากเพิ่งก็ออกกำลังกาย กันนะครับ อันนี้ก็เวลาทำงานเขาก็ปอกบักพร้าวนี่รถก็สิมาส่งสินะพี่น้อง รถก็สิเว้าสับสนเนี่ยจังหน่อย <laughs> นี่พี่น้องก็สิเป็นรถ รถกระบะเป็นรถคอกนะครับใส่บักพร้าวมาเต็มพี่น้อง ใส่บักพร้าวมาเต็ม แล้วก็เอามาลงลงคัดเป็นลูกเป็นไส้นะพี่น้องแล้วเขาก็สิไปปอกไปปอกปอกเปลือก แล้วก็สิไปแช่ ไปแช่ บ้านเฮาอื่นไปแช่เนาะไปแช่น้ำเกลือ ไปแช่สารของเขาอ่ะพี่น้องบ่ให้เปียกบ่ให้เปลือกมันดำนะฮะพี่น้อง เขาแช่เสร็จแล้วเขาก็เอาขึ้นมาห่อ ขึ้นมาห่อกับแพ็คแพ็คแพ็คใส่กล่องส่งออกต่างประเทศนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เขามาซ่อมรถให้เพิ่งผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นสวนพี่น้องโอ้เบิกที่เบิกไม้พี่น้องอันนี้คือ ที่เบิกไม้งาม นี่แหละครับพี่น้อง ชินดำเนิน ทินดำเนินนี่พี่น้อง เหยียบเต็มตีนเลยพี่น้องที่นี่แหละดำเนินเต็มตีนเลยเต็มตีน <laughs> มะพร้าวดำเนินเป็นที่อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งของประเทศแมนโบบูพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นเพื่อนปลูกใบผักนั่นพี่น้องอ่ะชมบรรยากาศ ชมสวนนะครับพี่น้อง นี่ ทางพูนเป็นนู้นสุดๆเหมือนพี่น้องอันนั้นเป็นปักสีดา อันนี้เป็นใบหัวละผ้าพี่น้อง นี่แหละพี่น้องข้างทางนี้ก็สิเป็น บักพร้าวส่วนมากเขาก็สิเป็นบักพร้าวนะครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นโล่งบักพร้าวพี่น้องเนี่ยมีแต่โล่งบักพร้าวด้วยครับ โล่งบักพร้าว ครับผมพี่น้องผมมาซ่อมรถลูกค้าผมก็อยากถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นะฮะก็ นี่แหละครับพี่น้องโล่งบักพร้าว <laughs> ถ่ายโล่งบักพร้าวโล่ง ลง แปรรูปมะพร้าวเด้อพี่น้องผมก็มาถ่ายให้เบิ่งนี่แหละครับผม ครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็ ผู้ใดเขามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแห้ง คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับผมอันนี้ผมก็ สิฮอดบ้านสิเข้าบ้านนะเด้อพี่น้อง คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องสมดังปรารถนาขอให้พี่น้องมีความสุขสมเจริญนะครับผม ครับผมเดี๋ยวหน่อยก็ขอฝากช่องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง มีจังไดเฮ็ดอิหยังผมก็โอ้ยตกหลุม เฮ็ดคลิปแนวใดหรือสิไปถ่ายอิหยังเดี๋ยวผมก็สิ พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดเด้อพี่น้องก็สิถ่ายคลิปบรรยากาศจังซี่ล่ะพี่น้อง วิถีชีวิตเดี่ยวน้อยก็สิถ่ายติดตามชีวิตเดี่ยวน้อยนะครับผมก็สิพาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจผมน้ำเด้อพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวหน่อยก็สิขอลาแล้วเด้อพี่น้อง หมดรุ่นจังไคพอกันไหมนะครับผม ครับผม ต่อจากนี้ไปกะบ่มีหยังมากมายนะครับผมเดี๋ยวหน่อยซอยเดิม นอกจากคำว่าขอบคุณครับผมสวัสดีครับ